กุ้งสดขนมจีน มาเด้อพี่น้อง คักมื้อเนี่ย
สวัสดีครับพอสามารถอันเนี้ยคือพี่น้องมื้อนี้เราก็มีนำเสนอเมนูโอ้พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับผมพวก ตำขนมจีน กุ้งสด ตัวใหญ่ ผักแก้มก็สิมีคะน้าไต้หวันครับผม ผักกะหล่ำมา ต้องว่าหลายอย่าห้าง บ้านๆแซ่บๆน้ำกันนี่แหละพี่น้อง แก้ข้าวก่อน แซ่บอีกคือเอาพี่น้องเลยมา ต้องเอียงมากไหม เออ อืม เอาส่งให้กันดู อืม มันโดนหลายจนแขนพี่น้องเลย มันกุ้ง เพื่อพี่พี่น้อง อืม หวาน โดนหลายแค้นครับผม ขออนุญาตใส่มือ มันยังแซ่บ อืม อืม บ้า เสียบจิตัวพี่น้องเอา อืม แข็งแล้ว บ่มีน้ำให้สดแล้วพี่น้องเอ้ย โดนไหน อืม อืมบาด ดอกเดียวรู้เรื่อง <coughs> เผ็ด อืม เสียดาย น้ำมันบ่มีสด ขออภัยด้วยพี่น้อง บ่ต้องย่านว่ามันบ่สดครับ เพราะว่า ผมอยู่ติดทะเลเลย ห่างจากบางแสนไปประมาณ ห้านาทีฮอด แต่ว่าเส้นข้าวปุ้นนี่เส้นน้อยดีครับเหนียวแซ่บ มันตำแซ่บอยู่ แต่ว่าผมแซ่บไปโดนหมด ส่วนสิได้อัดคลิปนะพี่น้องนะ มันกับ เมื่อดดูดน้ำไปเมื่อ หวานแห้งพี่น้อง กุ้งนี่แช่โซดาโอ้ แช่โซดาไปเป็นชั่วโมงครับผม เพื่อเสียมันกรอบ มันสดอยู่แล้วครับแช่มันกรอบ เสีย เสียน้ำจีนกับเหนียวนุ่มดีครับผม มา กุ้งเนี่ย <coughs> ซื้อมาเครื่องโลพี่น้อง เอามาส่งใส่กัน เครื่องโลนี่ครับ พายเซ่ครับผม อยู่ใกล้ทะเลแบบ สดแท้เลย เออ เนื้อใสๆแบบเด้งๆเลยครับเนี่ย เห็นปะ ใสๆ หวานจ้อยๆ อืม ฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับเนาะ บ่หมดพี่น้อง หลายแฮง เอาขอบคุณที่มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยด้วยครับเด้อ ขอบคุณที่มารับชมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้เผ็ดพี่น้อง